นะครับพบกับปอดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าอีกแล้วนะครับ ลูกค้าก็วันนี้นะครับปออยู่ที่ดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าสาขาราชอุทิศนะครับ วันนี้ก็มาจัดนะครับ BMW นะครับซีรีส์ห้านะครับเป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี นะครับได้ความเป็นดีเซลอีกต่างหาก และที่สำคัญปี สองพันสิบ แล้วตัวนี้บอกได้เลยว่า เอาง่ายๆว่ามันมีความพิเศษยิ่งกว่านี้นะที่สำคัญไมล์วิ่งที่ ห้าหมื่นแปดพัน โล โอ้โห ไมล์วิ่งมาน้อย และที่สำคัญนะ อย่าว่าแต่ไมล์น้อยเลย รถมือเดียวด้วยนะครับ รถสภาพมือเดียวด้วย นี่ให้ดูโคมไฟก่อนนะครับ ไฟหน้านี่ใสกิ๊งเลยนะครับนะ มาพร้อมกระจังหน้านะครับ โครเมียมด้วยนะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้ก็ใสกิ๊งเลยนะ พร้อมไฟสปอตไลท์ซ้ายขวาเลยนะครับ มาใสๆแบบนี้เลยนะร่องไฟนะครับเหลี่ยมสันทรงเนี่ยสวยกิ๊บเลยนะครับ สวยกิ๊บเลย มาพร้อมแม็กใน standard เดิมเลยนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะ มาพร้อมขอบคิ้วโครเมียมเนี่ยกระจกเนี่ยไม่มีเพเยอนะครับเหลี่ยมสันทรงนี่ให้ดูสวยกิ๊บเลยนะครับ สวยกิ๊บเลย แล้วก็ทรงของซีรีส์ห้าเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือทรงเขาอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้โหลดนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถไม่ได้โหลด แต่แค่สไตล์เนี่ยทรงสปอร์ตเนี่ยของเขาเนี่ยจะได้ความแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาซีรีส์ห้าอยู่นะครับ ต้องรีบเข้ามาคว้าแล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยให้ดูเลยใสกิ้งเลยนะครับ ใสกิ้งเลยมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ท่อเนี่ยสองคู่เลยนะ ท่อคู่เลยนะครับ นี่เลยอย่างที่บอกเลย เป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ เป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี เลยลูกค้านี่และที่สำคัญนี่ให้ดูไฟนะไฟท้ายฝั่งนี้นะครับ แทบจะไม่มีรอยแตกรายงานเลย และที่สำคัญเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ใครที่กำลังมองหาตัว ห้าสองศูนย์ ดี อยู่นะครับ ความที่มันได้เป็นความดีเซลอ่ะ มันเป็นรถที่หายากนะครับ มันเป็นรถที่หายากแล้วไม่ใช่ว่ารถจดสามสองไม่ใช่ว่ารถ เอาประกอบผ่านเข้ามาไม่ใช่นะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องที่สำคัญเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลยว่าเฮ้ย มันจัดไฟแนนซ์ได้ไหมหรือว่ามันต้องซื้อสดอย่างเดียวผมบอกได้เลยว่ามันจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะขึ้นอยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้านะครับ ขึ้นอยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้านั่นเองอ่ะเดี๋ยวปอขออนุญาตเปิดภายในให้ดูหน่อย นะครับโอ้โหเปิดภายในออกมานี่ต้องตกใจเลยนะครับ นี่มาดูที่ภายในสำหรับแผงประตูฝั่งนี้นะ ให้ดูลายไม้เลยนะครับ ไม่มีซีดไม่มีลอกเลยนะ แผงประตูเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับ มามาพร้อมม่านให้เรียบร้อยแล้วนะ เวลาบังแดดเวลาเดินทางต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแดดส่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือใครแพ้แดดต้องมาตั้งใส่วงใส่แว่นไม่ต้องแล้วนะครับผมบังแดดได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นม่านหลังไฟฟ้า และที่สำคัญเนี่ยลูกค้าปออยากให้ดูนะครับ ความเดิมของเขาเนี่ยยังอยู่เลยพลาสติกกันรอยนะอ่ายังอยู่อยู่เลยนะครับ คือครบเลย แล้วก็ภายในเนี่ยดูกว้างดูสะอาด เบาะเนี่ย ได้เป็นทรงสีน้ำตาลเลยนะครับได้เป็นทรงสีน้ำตาลเลยนะสำหรับตัวเบาะหลังนะครับคือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้แทบจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน โลลูกค้า นี่ให้ดูฝั่งข้างหน้า อ่านี่ให้ดูข้างหน้าแผงประตูฝั่งหน้าเหมือนกันนะครับผมนี่ให้ดูลายไม้นี่สวยๆเลยเอาเป็นว่ารถสภาพมือเดียวลูกค้ารีบมาจับรีบมาจองรีบเข้ามาดูรถ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบอกป๋อเดี๋ยวป๋อสไลด์ไปส่งให้นะครับนี่ให้ดูข้างใน นะครับพวงมาลัยนี่ยังสักๆอยู่เลยนะครับนะพวงมาลัยยังสักๆอยู่เลยนะครับนี่ให้ดู เห็นหัวเกียร์ไหมเหมือนจอยอ่ะ นะถ้าเกิดลูกค้าสมัยก่อนลูกค้าเคยเล่นจอยเกมไหม เหมือนเป๊ะเลยนะเหมือนจอยเกมเลยที่สมัยก่อนผมเล่นนะนะเหมือนกันเลยนะครับตัวครอบต่างๆเนี่ยครอบช่องแอร์ก็ได้เป็นลายไม้นะครับแล้วตัวนี้เป็น engine start นะแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยใสกิ้งเลย นะครับแบบใสๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นกันต่อ นะครับมาเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อเลย อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังหน่อยนึง อ่านี่ให้ดูด้านหลังโอ้โห นะครับมาดูที่ด้านหลังเลยนะสำหรับพรมเพิ่มกำมะหยี่เนี่ยไม่มียุ่ยเลยนะครับไม่มียุ่ยเลยสภาพได้สวยเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินนี่อยู่ครบเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย นะครับนี่ให้ดูเลย ยางอะไหล่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีนะครับผมเอาไปทำความสะอาดล้างทำความสะอาดเมื่อสักพักเนี่ยเองนะครับนี่คือครบเลยนะให้ดูเลยความสวยเลยนะเดิมๆนะต้องมาดูตัวจริงนะครับเดี๋ยวหาว่าป๋อโม้นะต้องมาดูตัวจริงเลยนะครับมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ อ่านะครับ สำหรับแผงประตูฝั่งเนี้ยป๋อบอกได้เลยคือรถเนี่ยมันได้ความสดได้ความสวยนะครับเอาเป็นว่าเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียว นะเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวนะครับสภาพนี่นางฟ้าเลย นะสภาพเนี่ยนางฟ้าเลยนะหาไม่ได้นะครับตัว ห้าสองศูนย์ ดี ได้ในสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยคือทั้งสี่มุมเนี่ยนะครับทั้งสี่มุมเนี่ยคือสภาพสวยๆเลยและที่สำคัญเนี่ย ตรงเนี่ย นะพลาสติกเนี่ยที่มีรอยรอยรอยแปะจากโรงงานเนี่ยคือเขามีอยู่เลยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาต้องไปซื้อมาไม่ใช่นะคือมาแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเบาะเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยให้ดูปีกเนี่ยไม่มีล้มเลยแล้วก็คอนโซลกลางเนี่ย นะไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะสำหรับ คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะครับสภาพมาสดๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวป๋อเปิดสำหรับห้องเครื่องให้ดู นะครับมาดูสำหรับห้องเครื่องเลยเครื่องเนี่ยแน่นๆเลย นะเครื่องเนี่ยได้แน่นๆเลยนะสำหรับตัวเครื่องนะลูกค้า อ่านะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกัน นะเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกัน แบบนะ อ่านี่มาดู นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะให้ดูเลยนี่ นะครับห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆเลยนะแห้งๆเลยลูกค้านะนี่ให้ดูสภาพแบบสวยๆเลยนะเอาเป็นว่าอย่างที่ป๋อพูดจริงไหมนะอย่างที่ป๋อพูดจริงไหมว่าขับเติมน้ำมันอย่างเดียว นะขับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญโอ้โหลูกค้านะครับไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยนะไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยรู้ไหมส่งเดือนเท่าไหร่ รู้ไหมว่าส่งเดือนเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนานสูงสุดเนี่ยหกสิบงวดนะห้าปี นะครับหกสิบงวดห้าปีส่ง เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ถูกกว่ารถผมอีก นะผมส่งเดือนละหมื่นสองหมื่นสามโอ้พี่ต้องรีบมาคว้าแล้วนะต้องรีบมาคว้าเลยเอาเป็นว่าอย่าไปรอช้าเลยโทรหาเจ๊อมรรัตน์ได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปดนะครับเป็นเจ๊อมรรัตน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ดี พี อาร์ หนึ่ง เก้า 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 นะครับลูกค้าผมอยู่บนถนนราชอุทิศคูขวาหนองจอกมินบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลสะดวกในการเดินทางมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วบอกได้เลยว่าคันนี้ที่ผมให้ไปเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ปิดจบกันได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกับผมที่คลิปหน้าเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีครับ